กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพี่น้องกับบรรยากาศยามเช้าๆเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงเช้าเนาะพี่น้องสาวเข่งก็สิมาหดผักเนาะ เมื่อวานนี้สาวเข่งบ่ได้หดตอนแลงเนาะพี่น้องสาวเข่งก็สิมาหดตอนเช้าเอานี่แหละเนาะแต่ว่าหดก็แต่ซ้ำนานที่บงเนาะทุกอันนี้สาวเข่งก็เอาผักสลัดมาบงเนาะพี่น้องผักสลัดกับผักกาดซ้อมเนาะ หน้าก็ยังบ่ได้ล้างนะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิไปหดผักกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักบัวสาวเข่งก็เริ่มงามแล้วเนาะพี่น้องผักหอมป้อมก็ แตกใบไปเลยเนาะพี่น้องสาวเข่งก็ลกไปกินอยู่เนาะพี่น้องลกบอนที่มันถี่หั้นแหละเนาะ อันนี้ผักกระเทียม ผักหอมป้อมออกถี่คักอหลีพี่น้องนี่ผักบัวที่สาวเข่งปลูกพี่น้อง ก็งามอยู่เนาะ ผักบัวใหญ่พี่น้อง หอม แล้วก็ผักอันนี้สาวเข่งเอามาแต่นาสาวก้อยนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิติดหรือบ่เนาะ กำลังสื่นเลยพี่น้องมือตะเก่าเหี่ยวเหี่ยวเนาะ ก่อนที่ปลูกสาวเข่งก็ผสมดินใส่กับฝุ่นก่อนเนาะพี่น้องจักว่าสิเค็มบ่จังเนาะ นานนี้สื่นแล้วพี่น้องยังแต่นานนี้ นานนี้มันมีตัวน้อยนำเนาะ อันนี้สิเป็นผักสลัดเนาะพี่น้อง สาวเข่งบงห่างกันเพื่อว่า มันใหญ่แล้วก็มันสิอันนั้นเนาะมันสิหงะอะไรพี่น้องเพราะว่าผักสลัดมันสิเป็นเหงาใหญ่เนาะพี่น้องสาวเข่งบงปีกายนี่ บงถี่กันโพดเวลามันใหญ่แล้วมันอีกันพี่น้องเออหดน้ำมันก็บ่ลงพื้นเนาะ อันนี้ผักกาดยาย ดอกแล้วพี่น้อง ขุดสวนแต่เช้า
บายดี
เพิ่นสิเฮ็ดนานผักบัวอีกเนาะพี่น้อง
ไม่ง่าย
เพราะว่าผักบัวมันออกงอกแล้วเพิ่นผักบัวอยู่เฮือนอยู่เทิงเฮือนเนาะปลูกยังบ่ทันได้เบิดพี่น้อง
แม่พ่อนางเพลง
เดี๋ยวเราก็สิมาหดกันเลยเนาะพี่น้อง
เฒ่าแล้ว
ออกคักอหลีในผักหอมป้อมกันนะ บัวก็ได้
จะได้ใหม่เด้อ 3 ปีเลย บัวเก่าอัน ฝากป้าของอื่นของแม่น้ำจะ ที่ใหม่ มีเงินแล้ว
เบิ่งแม่
3 ปีเนี่ยบัว ขนาดมันแตกนะครับเอาของกลางมาใส่ ป้าเนี่ยใหญ่อันตัวเล็กนะ อันบัวอันนั่นค่ะ มาให้แม่ดูเห็ดมัน มันเป็นมาโกะ ลูกเห็ด งานงานทุกค่ะ มันคืออะไร
แรงวันนี่ก็หด
เห็นบ่ มาบ่แม่มันค่ะ เห็นจะบ่เดียวนี่ ลูกมันค่ะ เออ คือมันห่วงแผลโตบ่แพงลูกเลย เขาอยู่ในไข่ ภาคคือโม่ยังกะฮอด บ่าวชาวน้อยกะคือภาค อย่าง
ลืม
เขาได้ขั้นเขาเขียนเธอละน้อยก็ไปแผลก
อันนี้คือมีแต่เบี้ยผักเสียนเนาะพี่น้อง
นั่นแหละ
โคตรผักอีตู่
ไปสู่พระเทียน ทางอื่น
หดเบี้ยผักเสีย
เพิ่นว่าหากันใหญ่
ตอนนี้เขาก็หดแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีเบี้ยผักอีตู่เบี้ยผักเสียน แล้วก็เบี้ยผักพริกเนาะพี่น้องนี่ ผักอีตู่ก็หลายๆค่ะ คือมีแต่คือพี่อยากกินเนี่ยเนาะ
เพิ่นอยากพูดได้
เป็นหยังคืออยากกูด
ได้อีโตนะจะเพิ่นเป็นนะ
นี่ก็สิเป็นเผือกพี่น้อง ยังบ่ทันได้เป็นหัวซ้ำเนาะ ผุนใส่พริก นี่ ผักกาดนี่ก็มันดอกหรือมันหมากเลยเนาะพี่น้องสิเอาในมันเนาะ มันดอกเลยเขาจังสิเอาในมัน กะหรี่ขึ้นไปคั่นสมพักอยู่เนาะพี่น้องใบมัน
เพียงอันน่ะ
ผักสลัดก็จักสี งามหรือสิหมับเด้อพี่น้อง อย่ามันตายกับนั้นเนาะ ผักตัวนี้สื่นแน่พี่น้อง มันใหญ่จักหน่อยเสาเข่งสิเอาผุนขี้เป็ดเข้ามาใส่เนาะพี่น้อง เอาผุนขี้เป็ดใส่พอดีมันยืดขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นต้น ผักขาเนาะยังบ่ทันได้ปรุงยอดเถื่อ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆเนาะ ตะเวนกำลังขึ้นเนาะ ส่วนหดผักยามเช้าบ่หนาวปานใดพี่น้องมื้อนี้ธรรมดาแบบเย็นๆเนาะ อากาศดีอะไรพี่น้อง หดผักยามมื้อเช้า ปกติก็สิหดตอนแลงหั้นเนาะพี่น้องแต่ว่าวันนี้ยากหลายก็เลยบ่ได้หดพี่น้อง ตอนนี้เสาเข่งก็หดผักแล้วแล้วเนาะพี่น้อง หน้าสดอย่าตื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องหน้าก็ยังบ่ทันล้างเนาะก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เสาเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี